สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยของหลานนะคะ วันนี้ไม่หวยลาวพัฒนาเนาะไม่มีหวยลาวพัฒนา เพราะว่าแอดก็ไม่ได้เข้าไปดูนะคะ ไม่รู้ว่ามีไม่มีนะคะ อัดคลิปทีไรง่วงทุกทีเลยนะคะ เอามาดูกันนะคะทุกคน มาดูแนวทางเลขหลานกันเนาะเมื่อวานนี้ก็หลุดนะคะ ขออภัยแต่ถ้าใครไปวินนี่ปังเลยนะคะ มาทุกตัวค่ะยกเว้นตัวที่นางตัดให้นะคะ นางตัดเลขไม่เข้านะคะ2 วันแล้วนะคะ ถือว่าตัดเลขไม่เข้า เลขมันมาค่ะ แต่ว่าตัดไม่เข้านะคะ นางตัด71มา37นางตัด55มา35นะคะ มาตัวข้างหน้าหมดเลยนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคน เอาสวัสดีปีใหม่นะคะมัวแต่ดูคำอวยพร ขออภัยนะคะ โอ้ย อ่านไอ้นี่ อ่านข้อความไปด้วยนะคะ เขาส่งไลน์กันมา โอ้แต่อยากหัว เอาก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เฮง ขอให้ปังวันนี้ขอให้แตก3ตัวตรงกันนะคะ แอดก็ลงทั้ง2ช่องทางนะคะ เลขหลานทั้งไลฟ์สดแล้วก็ เป็นคลิปเนาะ เป็นคลิปที่ลงให้ทุกคนนะคะ ลงให้ทั้ง2ช่องทางเลยนะคะ เผื่อท่านชอบก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ เดี๋ยวเขียนอันนี้ให้ วันนี้ที่แรกแอดก็เขียนลาวพัฒนานะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้ดูนะคะ ไม่ได้ดูว่ามีลาวพัฒนาไหม บางทีเข้าไปจิ้มหวยไม่ค่อยได้ดู เราจะดูแค่อันที่เขาจิ้มก่อนนะคะ ไม่ได้ดูอันที่ว่านี่ว่าเขาปิดไหมนะคะ ดูอันที่เราเล่นเนาะ เอามาดูค่ะทุกคนวันนี้แอดลงคลิปสั้นหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำหวยฮานอยให้ทุกคนนะคะ ยังไม่ได้ทำไว้เลยนะคะ ทำตอนเมาเดี๋ยวเพี้ยนค่ะ เอามาดูกันเลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะฮานอยนางให้ไปที่ 400103 แล้วก็ 63 นะคะ ทุกคนก็ขอให้ 40 อย่าเป็น 41 นะคะ ขอให้ 40 อย่าเป็น 41 แล้วขอให้เลขอย่าตามตูดนะคะ แต่ว่า 3663 นี่เหนียวแน่นมากเลยนะคะก็ระวังมันกลับหัวเป็น 9 นะคะ 400103 3693 ขอให้ออกตรงๆนะคะ ขอให้หวยอย่าตามตูดวันนี้นะคะ ปีใหม่แล้วเนาะ สูตรเริ่มเป๋แล้วค่ะ 2-3 วันมานี้นะคะ ก็ต้องรอดูนะคะ เพราะว่าตอนเข้าก็เข้าจริงๆนะคะ 540 001 035 แล้วก็ 063 035 เพิ่งมาวันนี้นะคะ 400 นี่เป็นตัวที่นางชอบนะคะ ชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าชอบด้วยก็พิจารณาแสดงว่าวันนี้เราจะได้เห็นโจรกันนะคะ แสดงว่าวันนี้จะได้เห็นโจรกันนะคะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ที่จริงแอดเขียนลาวพัฒนาให้ด้วยเนาะก็เลยลบออกนะคะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าไม่มีนะคะ ก็ส่วนตัวแอดดันไปชอบ 00 นะคะ เพราะว่า 01 01 นี่คนน่าจะดักเยอะนะแอดว่าวันที่ 1 เดือน 1 นะคะ ปี 67 ก็มีโอกาสมาค่ะ ทุกคนมีโอกาสมานะคะ แต่เขาจะปล่อยบ่ แอดก็จะตาม 367 ของแอดอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่หมาหลงมาอีกแล้วค่ะ กลัวประทัด ก็เลยว่าจะจัดสักหน่อยนะคะ เพราะนางก็ให้ 63 อยู่นะคะ เมื่อวาน 637 ก็ไม่มานะคะ มา 737 แทนนะคะ มา 737 มา 53 เมื่อวานนี้นางให้ ถือว่าเลขนางเด่น 3 เลยนะคะ หวยฮานอยก็มา 3 หมดเลยนะคะ ทุกคน หวยฮานอยถือว่ามา 3 เยอะมากเมื่อวาน วันนี้นางเด่นไปที่ 0 เลยนี่แอด จากที่เรามองแล้วก็มี 0 ทุกตัวนะคะ เอ้าวันนี้ฮานอยเด่น 0 บ่บัด เอาก็ไปพินิจพิจารณากันดูก็จับทางกันเอานะคะ ถ้าช่วงนี้หลุดก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะ เพราะว่านาง ที่จริงหวยมันเข้าแต่ว่านางตัดคู่ไม่ได้นะคะ 2 วันแล้วนะคะ น่าเจ็บใจมากค่ะ ให้ 087 เนาะหวยก็มา แล้วก็ให้ 87 อย่างเงี้ยหวยก็มา 08 แล้วก็ 07 นะคะ ตัว 87 ที่นางตัดดันไม่ออก ดูดีออกแบบ น่าโมโหมาก หวยเฉียดไปแต้มทั้งนั้นเลยนะคะ ตัด 55 ให้มันมา 35 ทั้ง 2 หน่วย 3 หน่วยเลยนะเมื่อวานนี้ 453 อะไรอย่างเงี้ย ดีนะที่สูตรแอดมาตัวนี้นะคะ ก็เห็นของนางแวบๆแล้วแหละ โอ้แต่ว่าฮานอยปกติมา 87 เนาะเอ้ย 58 58 นี่หลอกหลอนมากค่ะ เอาไปพิจารณากันนะคะ ขอให้มันอย่าเป็น 085 นะคะ แอดควรเป็น 085 085 มากกว่า 035 นี่ค่ะแอดชอบ 00 นะคะ ถ้าใครถาม เมื่อวานนี้ชอบ 35 มากในสูตรนาง วันนี้ชอบ 00 แอดเราชอบเบิ้ลนะคะ แอดสายเบิ้ลทุกคน หวยไทยออกมาแล้วเด้89วันนี้ก็จะ44หรือเปล่าทุกคน เออ วันนี้แอดก็จะจัดเบิ้ลเด้เมื่อวานเบิ้ลไม่มา เมื่อวานเขาปล่อยเบิ้ลไม่ปล่อยเบิ้ลเด้เมื่อวานไม่มีเบิ้ลเลยค่ะนะเจ็บปากมากค่ะทุกคนเห็นทุกคนสังเกตนะคะเมื่อวาน3นางให้เยอะมากให้3ให้5ใช่ไหมคะนี่357นี่โอ้เจ็บหัวเนี่ยหวยมาแบบนี้หมดเลยนะคะทุกคนเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนขอให้มานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะขอให้โชคดีเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีปีใหม่ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้โชคดีนะคะแตก3ตัวตรงทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าชอบแต่ละคลิปเนาะชอบแต่ละแนวทางค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ